ปีนี้เป็นก้าวแรกเลยนะคะ ที่เราได้ก้าวเข้าสู่วงการมังงะวายฝั่งญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกจริงๆ เริ่มประเดิมด้วยเรื่องนี้เลย ห้องสวีทสะกิดหัวใจจากค่าย First Love นั่นเอง แค่ปกแกมันก็ตกฉันแล้ว ฉันก็เลยกดซื้อมาแบบเอ้ยงงๆ เรื่องเนี้ยสองเล่มจบ ธีมเรื่องเป็นเรื่องของประธานบริษัทกับพนักงานบริษัทคลาสสิกมากแก แต่ก็ไม่เป็นที่ผิดหวังเลยสำหรับฉันที่ซื้อมา เพราะอะไรเนี่ยหรือเพราะนายเอกแซ่บมากแก นายเอกของเราเนี่ยชื่อว่าฮารุโตะซึ่งเป็นคนที่รักสนุกมาก และก็ชอบสร้าง sex friend มาก ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด sex friend จริงๆ แต่แล้วโชคชะตาก็ดันเล่นตลกให้นายเอกของเราได้เจอกับพระเอกที่ชื่อว่าอัน ซึ่งเขาเป็นถึงประธานบริษัทรูปหล่อรวยสายเปย์ นายเอกของเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเขาเป็นคนที่ดีเกินกว่าที่เราจะแบบ ไปทำให้เขาแปดเปื้อนน่ะแก แต่หารู้ไหมว่าพระเอกก็คือรุกหนักมากเว้ยจีบหนักมาก ก็จะเรียกได้ว่าเตียงที่ว่าแข็งอาจจะสู้แรงของพระเอกของเราได้ไหมนะ ความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานบริษัทธรรมดากับประธานบริษัทนั้นจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันได้ในเรื่อง ห้องสวีทสะกิดหัวใจ อันเนี้ยแอบกระซิบมานิดนึงเราดีใจมากแก เราได้โปสการ์ดลายเซ็นนักเขียนมาด้วย โคตรจะสวยเลยพรีเมียมสุดๆโหดีใจมากๆเลยอ่ะ เออ เนี่ย พอเข้าวงการแล้วอะมันก็จะออกยากใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเล่มสามสี่ห้าเรื่องหนึ่งสองสามสี่ต่อไป แกเตรียมได้เลยช่องฉันอะครบทุกประเทศแล้ว <laughs>